ไม่ไม่รู้กูกับมันใครลงก่อนกันนะ เอา
พี่หญิงบอกขอบคุณ
แยกได้แยกแยกได้แยกเดี๋ยวกูเอาโกดังโกดังเดียวพอโกดังเฮียเนี่ยขอปืนหนึ่งก็บอกพอเพื่อนกูขอร้อง มาลงนะมามาลงด้านบนตรงนั้น สามตัว
Enemies ahead!
คุณมาร์คติดแล้วเนี่ย
Enemies ahead!
ขอปืนก่อนเพื่อน เอ็ดดอทสวยเฮ้ยขาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
Get to the safe zone ASAP!
เตรียมได้เลย
Get to the safe zone ASAP!
คาไอสัตว์เฮ้ยสวย ได้ได้ได้เนี่ยไอบีบีหนึ่งห้า ด้านบนด้านบนเบอร์เบอร์หนึ่งใครวะระวังตรงนั้นน่ะแถวนั้นน่ะ
Enemies ahead!
แถวด้านบนอ่ะเห็นสามตัว
เนฟไอเนฟ ไอเนฟไอเนฟ
เออระวัง
แล้วบนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่แถวนั้นแถวนั้น
มันอยู่ตรงไหนพี่
ไม่ไม่ไม่แน่ใจเห็นมันลงแถวนั้น
โอเคครับผม
เฮ้ยเนฟต้องเก็บหมดโชว์นะเว้ย
เดี๋ยวกูหาปืนระเบิดก่อนตอนนี้ได้คากับ เอ บี บี หนึ่งหนึ่งเก้ามา
ผมหาไม่เจออะ
ระวังแตกแล้วกันกูไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยมีคอมเพลนให้
ถ้าผมแตกพี่ต้องมาเก็บไอ้นั่นด้วยการ์ดผม
เก็บศพ
เก็บ เก็บซบ สับปะเลอ
ถ้ากูแตกคือใช่อ่ะ
มีแก๊สลิงนะพี่มีแก๊สลิง
กูมาแล้วถ้ากูแตกเฮ้ย โอ้ยสัตว์ไม่ใช่
เฮ้ยพี่มีเครื่องระบุพิกัด
คืออะไรไม่รู้
โจมตีทางอากาศด้วย
พี่ก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน เฮ้ยสวย
มีเครื่องบอกบอกอันนี้
ได้แล้วได้ปืนเออาร์แล้ว
มีเครื่องบอกตำแหน่งฮอหรือเปล่าวะ เครื่องบอกตำแหน่งฮอ
คุณสองสวยคาคุณสองสวยเลย มีใครเอา red dot ไหมเก็บไปให้ ใครไลฟ์วะ ใครไลฟ์ใครไลฟ์ ไอ้เฮียไอ้บอลไลฟ์ไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เออ
ไรอะไร
ไลฟ์เนี่ยไลฟ์ไลฟ์เกมใน Discord
อ๋อ แม่ง
เอ เค ใครเอาวะ เอ เค ใครเอาวะ เอ เค อยู่นี่เพื่อหญิงเอา
I got supplies.
สวยไอ้สัตว์
ผมจะไปหาพวกพี่ยังไง
ยาน้ำกูไม่ค่อยมีอยู่
อืมไปหาพวกพี่ก่อน
เบอร์สามใครวะ อ้าวอ๋อโอเคเอกฝากตรงนั้นก็ได้เดี๋ยวกูเข้าไปหามึงอยู่ดี เฮ้ยปืนระเฮ้ยปืนระเบิดอุ้ยปืนปืนระเบิดกูฉามานานไอสัตว์ กูทิ้งเลย กูทิ้งคาเลยไม่มีคาเหลือใครเอาวะ คาอยู่นี่
Form up on me.
เอ้ากูค้างเลยกูมักอะไรของกูเนี่ย จะมาร์คคาเออ
I got supplies. Excellent work.
อืมโอเคเดี๋ยวไปชุบ เฮ้ยที่ซ่อมรถ
อ้าว
เจอแล้ว อยู่ไหนวะ เนี่ยอยู่ไหนวะเฮ้ย เฮ้ย
เนฟเป็นไรอ่ะ
อยู่เอานู่นโอเค หาไม่เจอไอ้เหี้ย
เนฟอ่ะ อืมเจอคน
สวย
มองไม่เห็นผม
กูช่วยปะปล่อยสองคนนี้ปล่อยสองคนนี้ยิงกันนี่ไป กูไปช่วยกูไปช่วยให้สองคนนี้เขาเล่นไปสองคนพอ
เฮ้ยมันเห็นผมมันเห็นผม
มีน้ำมัน หา
อ้าวน็อกแล้วพี่
สวยสวย
เอ้า
เอาเฮีย เดี๋ยวกูเก็บ ไอ ดี การ์ดรถมีรถปะ
โอ้มัน ผมยิง อาร์ พี จี ไปแล้วมันน็อกด้วย
ไอ้เฮียแล้วตรงนี้ไม่มีรถประเด็นอ่ะ
ห้าร้อยเมตรเอง
มันไม่มีรถประเด็นเฮ้ยมีคน น็อก ไอสัตว์
พยายามวิ่งหาทัน
กูต้องหารถอ่ะ
เก็บไอดีครับ
เหลือกี่วิแล้ววะ
ยังยังไม่ตาย
เดี๋ยววิ่งหารถแป๊บนึง ทำไมมึงแยกลงเลยวะ
ไม่ผมลืมกดตามพี่ ผ่านไหมเนี่ยสี่ร้อยเมตรเองเนี่ยวิ่งมา
มันไม่มีรถ
ใครพี่หญิงมาได้ไหม
หญิงอะไรกูอะใกล้สุดกูมันสามร้อยเมตรแล้วเนี่ย
เออวะ
มันไม่มีรถเอกไม่มีเลย สักคัน แต่น่าจะทันอยู่ วิ่งเฉยๆยังทันเลยมั้ง
พี่ขอโทษพี่หญิงขอโทษพี่หญิงผมขอโทษ
ถ้า วิ่งเฉยๆยังทันเลยมั้งถ้ากูไม่โดนใครยิงถ้าไม่โดนใครคนข้างหลังยิงยิงกูก่อนอะ
ขอโทษครับพี่หญิงขอโทษครับ
เฮ้ยได้อยู่เนี่ยเก็บเก็บการทันอยู่มั้ง เออ
เฮ้ยใครยิงมึง
ไม่ตายแล้ว
ไม่ไม่มีมีตัวอะไรสักยิงยิงอยู่แถวมึง
ตาย ไม่มีนี่
มันไปยังอ่ะ
ไม่เห็นมีตรงผมนะ
โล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 
เฮ้ยสัตว์ใครยิงกู
โลโลโลผมยังเปิดไมค์เปิดเปิดเสียงแป๊บ
เปิดแล้ว
เสียงโคตรเบาแค่นั้นตีนเหรอวะไปลองดูมันไปลองย้อนดูมานะ
เฮ้ย ตายไอ้เหี้ยไอ้ขวดไอ้สัตว์
สวยเสียงเบานะ
ใช่พี่อ่ำมันเบามากเลยนะพี่
ผมอยู่นู่นเอ้ย
ว่าบอบด้วยเสียงเบาแบบนี้ตีนเหรอวะ
ผมใน stream แทบไม่ได้ยินเลยอะ
อ้าวนี่มันพี่ พี่อ้ำ
แม่งเสียงเบาแม่ง
ไปเลยพี่พี่ไปกดเสาอากาศเลย
เปิดสุดถึงจะได้ยิน
เสาอากาศอยู่ไหนวะอ๋อนู่นโอเค
ไม่ก็มันเข้า เข้าสัก
ไปกดเสาอากาศเลยพี่
มาอยู่มาอยู่
มีของไหมอะพี่ ไม่มีอะยิงเล่นหมดแล้วอะ
ประเด็นคือกูรถรถรถเพราะอะไรเนี่ย
ไม่รู้ครับ
พี่พี่หญิงเขายิงไง
ไม่ใช่พี่หญิง
พี่หญิงเขายิง
พี่เชื่อดิพี่หญิงไม่ได้ยิง
อ้าว
เฮ้ยพี่ของดี โอ้ยของดีพี่ เมื่อของดี
แล้วกูจะเอาปืนปืนเอาปืนอะไรให้ไม่มีให้อีปืนถือระเบิดกับปืนออโต้เนี่ยไปเก็บในบ้านไป
ขอปืนไหม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรลอยมาพี่หญิง
<laughs> ขนมขนม อืม เดี๋ยวมันจะยิงกูทำไม
โอ้ยลูกผมอ่ะ
โอ้โหไอสัตว์
เจ็บ เจ็บ
กูก็เจ็บดูเลือดกูดิ
เจ็บนะเจ็บนะ
กูว่ากูแตกแถวนี้แหละ
นี่แหละ นี่แหละเจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยผ่านหน้ากูเลยจ้า
หมดแล้วพี่กระสุนเปลืองเกินแล้วหอก็เอ้า เฮ้ยพี่มันวิ่งปั๊มยาได้แล้วหรอ
ได้แล้วดิ
เอ้าแต่ว่า
เอ เค เอ ส ใครเอาปะ
แต่เวลาเล่น เล่นปกติไม่เห็น
ใคร
ไม่เมื่อกี้คุณแปดกูทิ้งไว้ที่ศพศพมันอ่ะเฮ้ย
ทำได้ ด้าน ด้านครับ
แค่นี้ก็พอไหม
อยู่ไหนวะ ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันหยิบมันหยิบเอ้ยนั่นน่ะวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่นั่นน่ะเห็น
เดี๋ยวแล้ว
ป่ะเห็นป่ะวิ่งอยู่
Enemies ahead!
หลังกองฟางไอ้เหี้ยต้องมีรถชาร์จว่ะ
เดี๋ยวผมชาร์จให้เอง เกินพี่เลยเลย มัน เลยพี่หญิงมันเลย
Enemies ahead!
เฮ้ย พี่หญิงยิงเกือบโดน เฮ้ยขอโทษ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 
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยกูยิงไปไหนวะ
ใกล้เคียงมันมาก
โอ้บอกว่าขอโทษ
เฮ้ยสัตว์แต่กูต้องเอาไปเอาไอดีการ์ดเนฟว่ะ กูไม่น่าช่วยได้
เดี๋ยวอยู่ไหน
ดึงได้อ่ะ
ดึงไม่ได้ดึงแต่คู่ไอ้เหี้ยโล่งใช่ผายเลย
ไม่พี่ตรงนี้มันมีถังน้ำมันมันยิงไม่โดนมันยิงไม่แตก
แป๊บนึง
มันยิงไม่โดนเลยพี่มันมันกะ
ไม่ได้กูไม่ไปไม่ได้แล้วกูว่าไปไม่ได้แล้วต้องให้ยิงชุบกูสโมกไปแล้ว
เที่ยวหัวหลบเลย
เฮ้ยพี่มันหนีแล้ว
ระวังหัวแตก
กูต้องปั๊มยาเล่นก่อนเล่นก่อน
เครื่องโจมตีทางอากาศใช้ไม่เห็นได้เลยพี่
ระวังนะกูปั๊มยาอยู่นะแป๊บนึงปั๊มยาอยู่ปั๊มยาอยู่ขอเลือดสักสักสักแปดสิบเปอร์ไปพร้อม
พี่เอาปืนปุ้มยิงเข้าไปเลยพี่
เอกระวังกูไกล โอเค
เฮ้ยรถรถ
เฮ้ยไอสัตว์
ปอง
ไปแล้ว
ยิงใส่เอกระวังเอกแตกไอ้เหี้ย
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
มันวิ่งไปแล้วเหรอ
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
หนีไปแล้วขี่รถหนีไปแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเจอละไกล
ไกลมากๆไม่ต้องเอาเพราะกูไม่เห็น
ใครยิงใส่ผมวะ
เฮ้ยพี่โคตรเฟี้ยว มันเป็นกล้องแบบไกลเลยอ่ะ
ไม่เห็นว่ะช่างมันช่างมันไม่เห็นไม่เห็น
ยิงเขาหัว
เฮ้ย
เนฟนี่
กดผิด
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
จิบหายแล้ว
เฮ้ยพี่ระวังระเบิดระเบิด
จิบหายแล้วควายเอ้ยวิ่งวิ่งออกเลยโซนออก
กดผิด
อืม
กดผิดอ่ะ
คุณนี่วิ่งเลยสัตว์
เนฟไปฆ่าพวกเราเหรอเนฟ
โอ้ยคุณอ่ะ
ตาสุดท้ายไม่ได้แชมป์ไม่เป็นไรแต่อย่าตายเพราะตัวเองไอ้เหี้ย
เอาพี่ตานี้ตาตาพี่ตายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวกูเล่นเกมเศรษฐีแล้วเดี๋ยวไม่ทัน
พี่เดี๋ยวผมไปเอากล่องไอดอปในเมืองก่อน
เนฟ เนฟเนฟ
ไปไปรถ
เนฟพี่รู้ว่าเนฟแคน
รถรถก็รถก็ไม่มีกระสุนเขียวก็มีร้อยกว่านัด
เนฟ
มีรถอยู่พี่
พี่รู้ว่าเนฟแคนพี่แต่ว่าอย่าอย่าเอาเลสโซนลงงี้ดิ
ฮะ
เอ้ยอยากตบ อาร์ วี ป่ะ
ก็มาเถอะ
อืม
พี่เดี๋ยวผมไปเก็บไอดอปในเมืองก่อน
เอาเลยเอาเลย
แป๊บเดียวเดี๋ยวมา ไม่ตายแน่นอน
อุ้ยกูวิ่งมาดูรถเนี่ยรถรถมีไหมเอก กูไม่เห็นไม่มีมั้ง เฮ้ยมีนั่นน่ะเพิ่งเห็นไอ้สัตว์
ดา
โอ้โหพี่มาทำเพื่อ
ดาเซียดาเซีย
คนอยู่นี่อู้
ไม่กลัวรถแป๊บ มีรถนี่กูพร้อมลุยเลย
บ๊ายบายเพื่อน ไว้เจอกันใหม่ ขอของ
ไม่เป็นไรถ้ากูเก็บไปกี่การ์ดมึงทันก็คือทันไม่ทันคือคือตาย
พี่ บ๊ายบาย
คือเดี๋ยวกูไปรับ ไม่ไม่ต้องมารับเดี๋ยวกูไปตรงนั้นเลยรอแป๊บนึง ไปโก
มันไปไหนแล้วไม่รู้พี่
เฮ้ยวง มันมีรถมันมีรถกันไหมอ่ะเดี๋ยวกูไปรับแล้วเขาจะเข้าวงกัน
มันเก็บของชิ่งมาแล้วพี่
ขอแล้วดูตรงนี้แป๊บเผื่อมีคนอีกเดี๋ยวเมื่อกี้เรามาจากตรงนี้ใช่ปะ
อืมครับ
เฮ้ยพี่ดูพี่หญิงดิขึ้นไปบนหลังคา
เอารถเหรอเจอเจอเจอในวงเจอไหนดีอ่ะ ไป
Get to the safe zone ASAP.
เจอนี่ก่อนแล้วกันไม่รู้เว้ย
อยากได้หออยากได้หอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย พี่อ้ำลงเรียกกี่ดีอะ
อืม ลงเสียดี ต้องเอาเพชรไง ตัวที่เสียไปสี่พันกว่าเพชรก็ต้องเก็บทั้งหลีกเพชรไม่มีไม่มีเข้าไม่ได้แล้วอ่ะไม่มีเพชรจะจะลงไหนสัตว์หมดเลยเฮีย แป๊บหนึ่งนะ รถพุ่มเกาะอยู่ข้างหน้า
ลงลีก ลงลีกเพชรอ่ะ
ลงอย่างธรรมดา
อืม
เฮ้ยลงเลยลงเลยเอารถเอารถแอบโอเค หากระสุนกระสุนเพิ่มก่อนไอ้สัตว์
ตกใจเอเนฟ
รถพุ่มเกาะมีนะคันหนึ่งอ่ะอยู่ข้างหน้าหาเอาเฮ้ยคอมเพลน เอ อาร์ เหลือใครเอาวะ
มีแล้ว
มีแล้วมีใครจะเอาปะหญิงไอเนฟ ไม่เอาอ่ะงั้นเดี๋ยวกูทิ้งไว้ตรงนี้นะ กูมีที่ซ่อมรถนะ
วางไว้เลย
I got supplies.
ผมก็มี
คอมเพลนสองอันทิ้งแล้ว ตรง mark เลยอยากอยากได้มาเอา ไอ้รถพุ่มเกาะซ่อมได้ปะ ได้อยู่มั้ง เสียบ้างไหมแต่รถแต่รถเก่งกับกูเสียเฮ้ยอย่ารถเก่งกูเสียกูเสียอยู่แล้วกูซ่อมแป๊บนึง เฮ้ยนี่ไงซ่อมได้เฮียรถซ่อมได้ตื่นเต้นอย่า
นี่
อย่ากูซ่อมอยู่ไอ้เหี้ยพอรถกูดีแล้วเดี๋ยวรถกูก็เสียอีกอะ ไปแล้วสัตว์ สาซ่อมรถ
โดนอย่างนี้จริงๆเหรอพี่ รถมันเถามันเลี้ยวยาก
เฮ้ยคูณสามพี่
รถน้ำ
อ้าว
คุณสามเหรอ เหลือปะล่ะถ้าเหลือเอาไม่เหลือไม่เป็นไรเหลือใช้ไม่ไม่เหลือไม่เหลือใช้เลย
เหลืออยู่
เหลือเอาเอาเอา มามาขอทิ้งสองแห้งเกี่ยว
นี่ นี่ก็สูญเสียแล้วผม
เอาไปเอาไปทิ้งแล้ว
เย้ อันนี้ก็เพียงพอ
หญิงไปไหนวะ เอาไปตามมาคอมเพลเออาร์ตรงนี้สองอันนะไม่ไม่ไม่เอาก็ทิ้งไว้ตรงเนี้ยไปน้ำมันน้ำมันเติมแล้วไปไปหาหญิงกัน
เอาผมไปด้วยมันช้า
สัตว์นี่มึงอยากขับชนกูแล้วกันรถเพิ่งซ่อมอ่ามา เมื่อกี้รถเกือบแตกเฮ้ยคนคนขึ้นขึ้นขึ้นเล่นด้วยเล่นด้วย
พี่อ้ำผมมี ไอพี่อ้ำผมมีที่ซ่อมอีกอันหนึ่งนะ
อืมไม่เป็นไรรถรถสภาพปกติแล้วเมื่อกี้มันเหลือครึ่งหลอดไอ้สัตว์
ทิ้งไปละ
ก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ทิ้งไว้ทำไม
ไม่ไม่มันทิ้งไว้แต่ต้นเกมแล้วลืมลืม
อ๋อ เดี๋ยวกูว่ากูอ้อมนี่ดีกว่า
แล้วผมว่าผมมีที่เล่นแล้วอ่ะ โอ๊ย
เฮ้ยไอ้สัตว์
อ้าว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แล้วกูกูยังไม่ทันจอดเลย
หิวของอ่ะ
กูยังไม่ทันจอดเลยไอ้เหี้ย
หิวของพี่หิวของหิวของ
เนฟมานี่เนฟ
พี่ขออนุญาต พอดีหิวของเกินนะพี่
เนฟแม่งตีลังกาลงรถ
ไปตายคู่ไปมึง
ของโคตรๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสโมกสโมก
เฮ้ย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  พอดีหิวของมากเกินไปพี่
โอ้
อาการหิวของกำเริบ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย โอ ดับเบิลยู โอ ใจเย็นไอสัตว์กูเห็นนะกูเห็นว่ามึงยิงไอ้เหี้ยเห็นเลยสัตว์
ยิงใครวะ
เจ๊งมาเด้ผมอยู่หลังกำแพงพี่ยิงไม่โดน
มีชื่อเล่นวะ
อ๋อเนฟดูดูในมือกู ปาแล้วด้วย
เฮ้ยผมพูดเล่นผมพูดเล่นเฮ้ย รถระเบิดพี่รถที่พี่เก็บมาตั้งนานอ่ะ
เฮ้ยมันมันระเบิดเลยเหรอกูซ่อมได้เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูอยากรู้ว่าซ่อมได้ปะ
พี่อย่าเพิ่งยิงเด้
ไม่เก็บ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  กูขอซ่อมแป๊บนึงซ่อมได้อย่าซ่อมได้ซ่อมได้อย่านะมึงกูนั่งบนรถกูซ่อมแป๊บนึง
เก็บเอง
กู เฮ้ยเสียงรถเหรอ
เพิ่ม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่พี่พี่มันมีปืนรัวๆ
เอาเลยเอาเลยกูขอหมวกพอเฮ้ยใครเอาบาซูก้าปะ เอาเลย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 
มาสุก้าไม่มีลูกนะพี่เอ้ยหน้ามาแล้วจ้าเราจะโป้
รถรถหารถหาระเบิดแล้วว่ะรถสภาพดีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ
น้ำมันหมดแล้วอ่ะต้องหายถัง
พี่อ้ำ
ว่า
หันมาดูผมดิ
มาดู อะไรวะ เฮ้ยกล้องเหรอ
ผมถือไหม
กดมันกดใช้ไงเนี่ยกูไม่ตามตามไม่กู กูว่าเก็บมานะ
พี่ลองใช้ดูพี่ลองใช้ดู
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ไรไม่ไร
เอา
ใช้เลย
เอาเอาเอามาก็ได้มาเอามาเอามากูอยากลองเอามาดิ
ผมใช้เผื่อนะพี่ อ่ะ ไอ้กดผิดอัน
เอาสัตว์เอามาเถอะ
เอาที่ซ้อนลมผม
กดกดใช้ไงวะ
ก็มันอยู่ในช่องระเบิดอะพี่
กูเก็บ ต้องระเบิดเหรอสี่ ห้า หก ไม่ติดสักอันไอ้เหี้ย อ๋อต้องกดเอง
แถบจบพี่
โอ้ อ่ะคืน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 
แล้วพี่ลองกดคลิกดิลองกดคลิก
กดสองครั้งเพื่อยิง
เฮ้ยที่เสียงเหี้ยอะไรเนี่ยติดติด
นั่นเห็นมัน
กูจะคืนยังไงอะ
ระเบิดนี่ระเบิด
พี่อ้ำ
ไอ้เหี้ยระเบิดห้องตาย
พี่ใช้ไปแล้วพี่อ้ำ
กูใช้ไม่กูไม่รู้ กูใช้ไม่เกินไม่เป็น โทษที รถกูไอ้เหี้ยรถกูอย่าระเบิด
ว่าอะไรพี่
ใจเย็นกูซ่อมก่อนกูซ่อมก่อนกูซ่อมก่อน กูซ่อมกูซ่อมกูซ่อม
ปืนระเบิดพร้อม
รถกูอย่าระเบิดไอ้เหี้ย อย่าอย่าต่อยอย่าต่อยอย่าแตก โอเคซ่อมเสร็จแล้ว
พี่หญิงเจ้าใช่ไหมพี่
ไอ้สัตว์กูไม่รู้อ่ะขอโทษ
หนึ่งสองสาม เอ้ยเอ้ยเกินไปเกินไปเอ้ยเกินไป โอ้โหมาเป็นรัว เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด เฮียม ประกาศพี่
อุ๊ย
อ้าวอ้าว เฮ้ยผมขอยาหน่อยผมไม่มียาแล้วเฮ้ยผมจะตาย
เฮ้ยโอ้โห
เอ้าเฮ้ยเนี่ยแล้วก็เก็บของผมอีกโอ้คุณอีกแล้ว
ไอเนฟนอนแน่
เก็บ ไอ ดี การ์ดเก็บ ไอ ดีการ์ด
ว่า
ไอ ดี การ์ดอยู่ไหนยิงไม่ไปชุบดิ
พี่แม่งเก็บหมดแล้วอ่ะโอ้บาซูก้าผมผมยังไม่ได้ยิงเลย
พี่หญิงไปชุบในน้
มีที่ชุบใกล้ๆไหม โอ้โหแม่งไกลทุกอันเลยเฮีย
ำยังยัง
ไปชุบตรงนี้ชุบตรงนี้มาส้มมาส้มเดี๋ยวพี่ไปด้วยไปเอกไป อ้าวรถกูอยู่ไหนอะ รถกูหาย
ขโมยเออพี่หญิงขโมยไปแล้ว
ไอ้เหี้ยรถหญิงเอาไป
พี่หญิงขโมย
รอแป๊บรอแป๊บกำลังไป ไปไปไป อันไหนใกล้กว่ากันวะ
Get to the safe zone ASAP.
กดสองครั้งเพื่อยิงอ๋อไม่รู้ไอ้เหี้ยโทษที
หน่อยด้วย
มันยังไม่เคยเก็บมาก่อนเลย
พาผม
item อ่ะ
พาผมกลับมาเอาของด้วยพี่
Okay.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดตุ้มอ๋อยัง
รถบินได้ <laughs> อยากให้มันระเบิดปะล่ะ
ฮอยังอยู่เลยเหรอ
ผมชีพ เนี่ยก็อยู่นี่ก็ได้นะ
สัตว์เลยเขาบินกัน
ไอเอเนฟลงมาปุ๊บคือยิงนะปืนระเบิด
หาปืนหาปืนให้เนฟอยู่
เนฟ
มี ยู เอ็ม พี อะเนฟ ก็ต้องมาเอาก่อนอะนะเออ โอ้ยสัตว์เกินสี่สิบห้าแล้วกูจะปั๊มกูทำเกมเศรษฐีทันไหมเนี่ย
หญิงใจเย็น ฐานอยู่แหละ
เนฟเนฟเนฟ ยู เอ็ม พี ตรงนี้มาเอามาเอา
I got supplies.
ตรงที่ติ๊ก ยู เอ็ม พี ติ๊กมาเอามาเอาเฮ้ย ยู เอ็ม พี กับไอ้เนี่ย
ไม่เอา
ไอ้บาซูก้าบาซูก้า
I got
สองอัน
ผมจะเอา
supplies.
หลังเดียวกันเลยบาซูก้า
ฮอไม่เอา
ยู เอ็ม พี ต้องเอาทั้งคู่ไอ้เหี้ยมีปืน auto ด้วยไอ้สัตว์
แม่งสี่หอแล้ว
เฮ้ยเห็นมีรถหุ้มเกาะอยู่อ่ะอยากอยากอยากนั่งอ่ะ ชิบหายแล้วกูไปไงวะนะกูวิ่งไปไปไปกันก่อนเลยเดี๋ยวกูเอารถหุ้มเกาะกูขับคนเดียวหุ้มเกาะขับคนเดียวไปไปก่อนไปก่อน เฮ้ยเฮียเดี๋ยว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 กูว่ากูเห็นอะไรบางอย่างทุกคน อืมไอสัตว์มาดิเฮีย ถือบาซูก้าสองอัน rocket launcher อ่ะ อาร์ บี ที เจ็ดอ่ะสองอันแม่งเลยเฮีย
<laughs> มาแบบยิงระเบิดเลยใช่ปะ
เฮ้ยมีคูณแปดเหลือนะมีปืนมีปืนใช้ใส่คูณแปดได้ปะ ไม่ได้เหรอใช่ปะกูทิ้งกูทิ้งกูทิ้งเมื่อกี้คูณแปดสองอันกูยังทิ้ง
ไม่มีเลยที่พี่ใช้อ่ะ
โอ้พี่เก็บกระสุนกันไปหมดเลย กระสุนระเบิดอ่ะ
เฮ้ย หญิงขึ้นฮอไปพี่หญิง
กูไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะ กู อาร์ พี จีนะกูไม่เกี่ยว
พี่เอากระสุนดิ
กู อาร์ พี จี กูไม่เกี่ยว
อื้อหือ
กระสุน
เฮ้ยหรือหรือว่าจะแบ่ง
เอาไป
ไม่ใช่หรือว่าจะแบ่ง อาร์ พี จี จากกูไปเอา อาร์ พี จี ไหมกระสุนแบ่งให้ได้สักห้านัดเอาปะเอาปะ
พี่หญิงขี่ buggy ดีกว่าพี่หญิง
เนฟไม่เอา อาร์ พี จี นะกูกูกูให้แล้วนะเนฟไม่เอานะมันเมินกูนะ
เดี๋ยวผมไปเอากระสุน อาร์ พี จี
ไม่ไม่ไม่ให้แล้วเมินกูไม่เก็บกูไม่ให้แล้วสัตว์งอน
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้เหมือนมามอ
อ่ามานี่มานี่มานี่มึงมาเก็บตรงนี้กูขี้เกียจให้ หมายถึงหมายถึงอยู่พาไปเอากระสุนเหลืออยู่ กูเก็บไม่ไหว
เฮ้ยพี่อัพถ้าผมอยู่บนหัวพี่อ่ะมันจะไปด้วยกันได้ปะ
ไปไม่ได้นี่ อาร์ พี จี อยู่นี่อยู่ข้างล่างเนี่ยกระสุนเนี่ยอยู่นี่
I got supplies.
ตรงเนี้ยมี อาร์ พี จี กับกระสุนอยู่เก็บเอา ไปละ
ล็อก
หรือมึงจะไปกูมึงไปขับขับฮอไปเถอะมึงอ่ะเออ
ล็อกเป้า
ไปละ
ล็อกเป้าแล้ว
พี่ห้ามรีเชิญเพื่อนเมื่อไหร่บอกผมด้วยนะ
อ่ะ ได้ได้
เกมเศรษฐีอ่ะ
น่าจะรีน่าจะรีตอนตอนตัวละคร อันหน้ามาเนี่ยอันเนี้ยอันอันต่อไปเนี่ย มันจะรีทุกๆสองเดือนมันถึงสองเดือนยังอ่ะ อยู่นี่เหรอเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวก็เอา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 รถแอบก่อน
ผมว่าผมไม่ได้ขึ้นได้
กูไปที่ซ่อมรถสองอันนะเฮ้ยรีซ่อมรถมาซ่อมเครื่องบินได้ปะสงสัยอยากลองเครื่องบินมาดิมาไปกูลองยิงดิ
เดี๋ยวผมเอารถแอบดูนะ เออเฮ้ยไม่เอาไม่เอา
<laughs> เฮีย
ของหายากพี่โอ้โหกว่าจะหาได้
เครื่องบินกูขับมาเยอะแล้วอ่ะวันเนี้ย
เนฟเนฟพี่ขอขึ้นหน่อย
ผมเพิ่งขับวันนี้เนี่ยวันแรก
ที่ซ่อมรถมีสามอันว่ะ
พาพี่ขึ้นหน่อยพาพี่ขึ้นหน่อย
เฮ้ยกูมีคูณแปดเหลือจริงๆนะไม่เอาจริงเหรอ
ดี
แม็กเพิ่มความจุเพิ่มกลคือเฮียอะไรวะเนี้ย กูเก็บมาไม่รู้คือเฮียอะไร
เออเขาโอ้ขโมยฮออีกแล้ว
คูณแปดไม่เอาเหรอโอ้โหสาเก็บมาเสียใจ
เอาเฮ้ยแล้วจะเอาลงมายังไง อ้าว
อืม อะไรยิงวะ
เอาแล้วแล้ว
โอ้พี่ดูดิ
เอ๊ะมึงไปบินลงมาจะปีนลงเอ้ยมัน มันปีนขึ้นได้ไหมเหรอตรงเนี้ย
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง้
ไม่ไหวแล วว้าย
อืม
มันปีนตรงไหนได้วะ
โอ้ยิงฮอกูอีก อ่ะได้เล่นเดี๋ยวรู้
นะพี่พี่ผมมาเสิร์ฟละ พี่อ้ำไอเนฟจะยิงพี่อ่ะ
ไม่ว่ามีคนเหรอ
ไม่ได้หมี
รถเราเยอะจังอะน้ำมันกูไม่มีแล้ว ตอนนี้ต้องแชมป์ไหมเราอะเหลือสามคนเองเนี่ย ไอ้ที่เราว่าปิดปิด
แชมป์ได้แชมป์ได้
stream บ่ายสามกูจะเล่นทันไหมเกมเนี่ย
เออ ผมว่าคุณสองแน่เลยมาแน่
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไปดูไหมอ่ะเดี๋ยวกูไปดูให้กูขอรถ buggy แล้วกันเราหุ้มเกาะมันขับช้าอยู่คุณจุกไม่ได้ไปละ เดี๋ยวกูไปดูให้บนเขาอะถ้ากูแตกคือมีถ้าไม่แตกคือไม่มีแค่นั้นเอง เออเอาเฮลิคอปเตอร์ก็ได้แต่รถหุ้มเกาะไม่ต้องเอามาช้าไอ้เหี้ย บ้านมีเปล่าวะ
เดี๋ยวบินลาดตระเวนให้พี่เดี๋ยวบินลาดตระเวนเอ้ยลาดตระเวน นั่นไงนั่นไง นั่นไง
บ้านไม่มี
Enemies ahead!
นี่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 อยู่หน้าผม
โอเคโอเคแป๊บหนึ่ง
สองคันกำลังขับกำลังขับตามมัน
ยิงไม่ได้วะ
มันขับออกนอกวง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขับออกนอกวง
ขับกลับมาขับกลับมาขับกลับมาเราลงไปไปลงที่เดิมไปไปไปลงกับเพื่อนไป
ไป
ปล่อยมันไอ้เหี้ย
เพราะมันไปเรียกเพื่อน
ไม่กูยิงไม่ได้กูขับคนเดียว
เอ้ยกูขอโทษ ขอโทษขอโทษเนี่ยไปแล้วไอ้สัส แวว แว
อ๋อไปเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนจริงด้วย
วจะพัง
กลับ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 มาแคมป์ที่เดิมดีกว่ารู้แล้วตรงนั้นมีมีมีตัวหนึ่งอ่ะ เราต้องเอาเพื่อนไปด้วยเว้ยเพราะว่าถ้าเราไปคนเดียวเราแตก
มีตัวแหบ เฮ้ย ยังจะยิงได้อีกเหรอวะ จะยิงอีกเหรอ
กูมีกูมีซ่อมกูมีซ่อมกูมีซ่อม
เฮ้ย
ซ่อมไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวกูรับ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 ไปรับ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 
พี่จะพังแล้วพี่ปล่อยมันปล่อยปล่อยมันตกว่า โอเค
เฮ้ยอย่ายิง ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเร็วดิ มันมาไอ้เหี้ยรวมมาเพื่อนก่อน โอ้ยสับมีแปดคนเลยเหี้ยแต่ว่าสี่สี่เต็มเต็มที่ stream ไม่ชัด โอ้ไม่ชัดก็เหี้ยละทำแปดสิบ พี ไม่ชัดไม่ชัดจะทำไงวะเนี่ยหืม ชัดชิบหายเลยของกูเนี่ยของกูไม่ชัดของมึงก็ไม่ชัดแล้วเนี่ย คือถ้ามึงดูกับจอมือถือนะเว้ยมือถือนะหรือชัดแท็บเล็ตนะให้เลยไม่เกินสิบนิ้วชัดกิ๊กจอคอมขอไม่เกินยี่สิบนิ้วยี่สิบนิ้วชัดมากแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นพวกยี่สิบเจ็ดนิ้วจอทีวีสักสี่สิบนิ้วภาพแตกกูต้อง stream เป็น ทู เค เฮียเครื่องเครื่องกู stream ไหวถ้าคัดจอกูมีนะ เฮ้ยมันกลับไปหาข้างบนว่ะ เฮ้ยมันมีมีคนน็อกว่ะ ยังไงอะจะวิ่งไปหรือจะขับรถไป เฮ้ยขึ้นรถพุ่มเกาะกูมาคนนึงไป buggy สองคน อ่ะเอกไปไหมอ๋อโอเคไปไป buggy สองคนจะดีแล้วไป buggy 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 พุ่มเกาะยิงยิงห้องพุ่มเกาะยิงไม่ได้ไอ้สัตว์ รอด้านขวาไปแล้วกันนะแถวๆนี้ เฮ้ย เห็นแล้ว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 โอ้ยเฮียลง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 ก่อนไอสัตว์รถกูใหญ่กูแตกไอ้เฮียชนกูว่าแตกกูว่าแตกไปไปกันก่อนเลยกูว่าแตกไอ้เฮีย
มันอยู่ไหนพี่อำ
ติ๊กไม่ได้ติ๊กไม่ได้ติ๊กแตกกูอะกูขับรถอยู่ด้วย โอเคเดี๋ยวกูเล่นตรงนี้ให้ ปาไอสัตว์ลุย ยิงระวังแตกเด้อเหลือเกิน ตรงบ้านเหรอเฮ้ยไม่ใช่บ้านเดินเขาเลยแต่เห็นตัวเดียวว่ะอีกสามตัวไปไหน
Enemies ahead!
มีตัวนึงอยู่ตรงบ้านกำลังวิ่งไปทางทาง
เฮ้ยสองตัวสองตัว ต้นไม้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 
Enemies ahead!
สามตัวครบเลย ต้นไม้สามต้นไม้ตวง
เจอ อาร์ พี จี ไปหน่อย อ๋อนู่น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 วิ่งวิ่งวิ่งอยู่ตรงนู้น
Enemies ahead!
หญิงระวัง หญิงช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ย
Enemies ahead!
เห็นแล้วเห็นแล้ว น็อก ซ้ำตาย จบหมด
โหดูเอา อาร์ พี จี อัดอะ
หญิงหญิงแม่งเสียสละไอ้เหี้ยหญิงแม่งเสียสละ
โคตร
กูบอกเลยช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่ได้เลยไม่ได้เลย ทำไมเขายิงได้อยู่ปะกูยิงไม่ได้แล้วอะ โอเคก็